บ้านพักอาศัยพื้นที่ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตร เป็นอาคาร คสลสูงสองชั้น สร้างในพื้นที่ของอบตครับเอ่อทีนี้ข้อหนึ่งก็คือที่เขาถามมา เอ่อจะต้องยื่นแบบแปลนเต็มรูปแบบหรือไม่ครับ และต้องแสดงรายการคำนวณหรือไม่ หากเป็นอาคารวิศวกรรมควบคุมเนี่ย เช่นมีระยะศูนย์กลางเสาถึงเสาเนี่ยห้าเมตรขึ้นไปจะต้องทำรายการคำนวณออกแบบและคำนวณโดยเอ่อวิศวกรโยธาหรือไม่ครับอาจารย์
ในข้อที่หนึ่งก่อนนะครับก็คือ ต้องอาศัยกฎกระทรวงกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการการยื่นอนุญาตนะครับการขออนุญาตเรื่องอะไรนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ครับ
ซึ่ง เขาเขียนไว้แล้วนะครับกฎกระทรวงตัวนี้มันอนุโลมมันจะมีการยกเลิกกฎกระทรวงฉบับที่สิบยกเลิกกฎกระทรวงฉบับที่ห้าสิบหกหรืออะไรต่างๆมาสรุปเป็นเรื่อง
อืม
กฎกระทรวงนี้กฎกระทรวงเดียวเลย
อืม
นะครับก็คือว่าอาคารนี้ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบตารางเมตร
ครับ
ก็แสดงว่าเออชาวบ้านที่อยู่ตามอบตเนี่ย ก็ไม่ต้องเป็นอาคารสถาปัตยกรรมควบคุมไม่ต้องใช้สถาปนิก
อืมใช่
นะครับและอาคารเนี้ย ไปสร้างในอบตเนี่ยถ้าพูดความเป็นเมืองเนี่ยหรือ urbanized area เนี่ยมันยังไม่มี เพราะฉะนั้นเขาก็อนุโลมเพื่ออำนวยความสะดวก
ครับ
ทีนี้การอำนวยความสะดวกเนี่ยไม่ใช่เฉพาะบ้านที่พื้นที่ไม่เกินอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบด้วยนะ
อืม
รวมไปถึง ในส่วนของอาคารเลี้ยงสัตว์ด้วย ก็คือพื้นที่ไม่เกิน
อ๋อ
สี่พัน เอ้ย สี่ร้อย ตารางเมตร
อืม
หรืออาคารเก็บผลผลิตทางการเกษตรพื้นที่ก็ไม่เกิน สี่ร้อย ตารางเมตร ก็คือไม่ใช่งานสถาปัตยกรรมควบคุม
อืม
เพราะฉะนั้นอาคารนี้เขาพูดง่ายก็คือเขาอนุโลมแล้ว ให้มีเฉพาะ อ่าแผนผังบริเวณ นะครับ ในและก็ในส่วนของ เอกสารสิทธิ์
อืม
ที่ดิน
สิทธิดิน
นะครับแล้วก็กับคำขอก็คือคำขอหนึ่งแค่นั้นเอง
ครับ
นะครับถามนิกวิศวกรไม่ต้องนะครับ
อืม
ถึงแม้จะมีระยะห่างเท่าไหร่ก็ไม่สนแล้ว นะครับเพื่ออำนวยความสะดวก
อืม ครับ
ให้กับประชาชน
ครับ
นะครับหมายว่าเออก็ไปชี้ชี้กัน กำหนดเป็นแบบนี้ขนาดเขียนเขียนแผนผังบริเวณแผ่นเดียวพอ นะครับ นะทีนี้ถามว่าในข้อที่สอง
ข้อที่สองครับอาคารประเภทใดครับเพราะมีอ่าเพราะมีการเข้าใช้พื้นที่
ใช่ไหม
ประมาณนี้ครับ
คืออาคารประเภทใดก็อาคารนี้ก็จะเป็นอาคารอยู่อาศัย
อะไรอยู่อาศัยเท่านั้น
อ่าก็เขียนว่าอาคารคสล
อาคารคสล
อ่าชั้นเดียว
ครับ
อ่าจำนวนหนึ่งหลัง
อืม
เพื่อใช้เป็น อาคารอยู่อาศัยอ่าก็แค่นั้น
อาคาร
หรือสองชั้นหรืออะไรแบบนี้นะครับ
อ๋อ ครับอืมถ้าชะ
แต่พื้นที่ต้องไม่เกินร้อยห้าสิบตารางเมตรนะ
อ๋อถ้าเป็น
อ่ามันนิดเดียวเอง
ครับ
นะครับ
ได้ แล้วก็ข้อที่สามเนี่ยถ้าเขียนแบบมือไม่มีขนาดตามมาตรฐาน อ่าจะสามารถยื่นก่อสร้างได้หรือไม่ครับอาจารย์
ก็คือเขาให้เขียนเฉพาะแผนผังบริเวณ
สเก็ตอย่างเดียวได้ไหม
อ่าก็คือขีดขีดอันนี้กว้างยาวเท่าไหร่หรืออะไรเพราะฉะนั้นในลักษณะแผนผังบริเวณเนี่ยมันจะบอกอยู่ว่าต้องแสดงอะไรบ้าง
อ๋อได้เลยเหรอ? อา
อ่า ใช่ไหมเช่นขอบเขตที่ดิน
ครับ
บ่อพักหรืออะไรต่างๆและระยะห่างจาก
อืม ใช่
เขตที่ดินข้างเคียงเท่าไหร่หรืออะไรแบบนี้
อา ครับ
ก็ไปดูวิธีการเขียน เรื่องแผนผังบริเวณ
อืม ครับ
นะครับในกฎกระทรวงนี้ นะครับ มาตราส่วนก็ไม่เล็กกว่าหนึ่งต่อห้าร้อย
อ๋อ ก็คือ
อ่าก็ก็เขียนตาม
ก็ควรที่จะเข้า
ปกติ
เข้า สเกล ต่อให้เขียนมือก็ได้
อ่า อ่าต้องมีระยะมีอะไรต่างๆนะ
ครับรายละเอียดต้องครบ
อ่า ใช่
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย
อือฮึ
ก็ผู้รับรองแบบเรื่องอะไรแบบเนี้ย ระดับปวชแบบนั้นไม่ใช่นะครับ
อืม
เพราะมันไม่ใช่เป็นงานสถาปัตยกรรมควบคุมแล้วก็งานไม่ต้องใช้วิศวกรอีก
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นมีเฉพาะชื่อเจ้าของบ้านคนเดียวพอ
ก็เขาเซ็น เขาก็อาจจะเขียนเอง
อ่า
ร่างเอง ก็
อ่าไม่ต้องครับ
ส่งได้เลย
อ่า
โอเคครับ ได้
นะครับ ทีนี้ที่เราทำมาเนี่ยก็ถามว่าผมทำถูกต้องหรือไม่ก็ ไม่ถูกต้องนะครับ
<chuckles> ครับ
นะครับ ก็บอกเป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่ายเนี่ยอย่าพูดว่าเรื่องเป็นประโยชน์
อืม
ต้องพูดว่ามันถูกต้องตามกฎหมายไหม มันไม่ไม่ได้เอื้อประโยชน์ให้กับใคร
ครับ
แต่เป็นการปฏิบัติตามกฎหมาย
ให้มันถูกต้อง
อ่าเป็นกฎหมายเขียนยังไงเขา
ครับ
เขาเอื้ออำนวยไปเยอะพอสมควรแล้ว
ใช่
นะครับส่วนที่ยื่นเนี่ยก็โอเค นะครับยื่นทั้งชุดเขาก็ไม่ว่า
ก็ด ก็ดีสำหรับเขาครับ
อ่า นะครับ ทีนี้ยื่นเฉพาะแผ่นเดียวแบบแผนผังบริเวณ ก็ได้
อืม
แต่ในรายละเอียดเนี่ยก็ไปสั่งช่างไปจ้างช่างไปบอกช่างเองว่าทำแบบไหนแบบไหน อ่าอันนั้นเขาไม่ต้องการนะ
อ๋อ โอเค
ก็ถือว่าเป็น คล้ายๆอยู่ในพื้นที่ชนบทอยู่อีก
ครับ
ในอบตเรื่องอะไรพวกนี้นะครับ
อืม โอเคครับ ขอบคุณครับ